ปริมาณหนึ่งล้านของ follower ฌอน บูรณะหิรัญอาจน้อยเพราะยังมีเหลืออยู่อีกถึงสามล้านจากจำนวน follower ที่เคยมีอย่างเหนียวแน่นถึงสี่ล้านแต่ฌอน บูรณะหิรัญก็จำเป็นต้องครุ่นคิดและใคร่ครวญอย่างหนักหนึ่งจำนวนหนึ่งล้านที่หายไปมีคุณภาพหรือไม่เพียงใดขณะเดียวกันหนึ่งซึ่งไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาดก็คือเหตุปัจจัยอันทำให้เกิดความภักดีซึ่งเคยมีต่อฌอน บูรณะหิรัญเหตุใดจึงหายไปเพียงชั่วข้ามคืนจะมองว่าอาการวูบวาบอาจเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่ในโลกของโซเชียลแต่ก็ต้องยอมรับว่านี่คือผลข้างเคียงที่สำคัญเป็นอย่างสูงเนื่องจากไม่ได้เป็นอาการวูบวาบในเชิงปริมาณเท่านั้นหากแต่ยังเป็นเงาสะท้อนอันสะเทือนไปยังคุณภาพอย่างลึกซึ้งยิ่งเพราะหนึ่งล้านนี้ย่อมเป็น follower ที่มีลักษณะกัมมันตะ ผลสะเทือนอันตามมาอีกมากมายเชื่อได้เลยว่าฌอน บูรณะหิรัญมิได้คาดคิดล่วงหน้านั่นเห็นได้จากกระบวนการขุดเรื่องราวหลากหลายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเก่าไม่ว่าชุมชนอันเติบใหญ่ไม่ว่าคำกล่าวในแต่ละบริบทว่าด้วยเรื่องการถูกดูหมิ่นเหยียดหยามจากคนขาวไม่ว่าคำกล่าวในแต่ละบริบทเรื่องการเป็นนักมวยปรากฏว่าที่เคยกลบเล้นซ่อนฝังไว้เป็นอย่างดีก็มีการรื้อฟื้นนำมาวางเรียงในที่เปิดเผยแทบไม่มีความลับอะไรของฌอน บูรณะหิรัญเหลืออยู่แฟนๆที่เคยเปี่ยมด้วยความภักดีก็เริ่มคลอนแคลนอย่างรวดเร็วคือการถอนตัวออกจาก follower อย่างหนักก็คือการนำเอาเอกสารหนังสือมาเผามิได้เป็นการเผาอย่างธรรมดาตรงกันข้ามเป็นการเผาในแบบประจานออกสาธารณะไส้กี่ขดต่อกี่ขดของฌอน บูรณะหิรัญเป็นที่ปรากฏ แม้ความผิดพลาดของฌอน บูรณะหิรัญจากคำสารภาพของฌอนเองก็มีอยู่จำนวนไม่น้อยแต่ที่มากที่สุดก็จากการไลฟ์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเพียงไปร่วมปลูกต้นไม้ได้ใกล้ชิดก็ออกปากชมจุดเด่นจุดนุ่มนวลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มในกระสวนของฌอน บูรณะหิรัญ
เมื่อกี้ได้เจอท่านประวิตรมันไม่เหมือนที่เราเห็นในรูปภาพที่อยู่ในมีมที่เขาแบบหลับแล้วก็ภาพมันจะออกมาแบบดูร้ายหน่อย แต่พอได้เห็นตัวจริง มันเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก มันทำให้ผมนึกออกว่าสิ่งที่เราเห็นในสื่อเขาก็มีเจตนาที่จะทำให้เราคิดอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งตัดสินใคร จนกว่าเราได้เจอเขาจริง ๆ ได้คุยกับเขาแล้วสัมผัสกับเขา น้องๆที่กำลังเติบโตอยู่ อยากให้รู้ว่าข่าวก็มีเจตนาของเขานะ เราอย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เราดูสิ่งที่เรา
ตรงนี้เองคือจุดตัดตรงนี้เองคือจุดหักของภาพลักษณ์